ครับสวัสดีครับ ตอนนี้คุณอยู่กับผมที่ MicroInk นะครับผู้ให้บริการอันดับหนึ่งด้าน Sublimation นะครับวันนี้ผมจะมีสินค้าใหม่มาอวดท่านผู้ชม นั่นก็คือเครื่องผลิตเคส 3 มิตินะครับผมโดยใช้ เครื่องรีดร้อน 2 ด้านนะครับจะมีเครื่องรีดร้อนด้านบนและด้านล่าง เดี๋ยวเราจะไปดูตัวเครื่องกันนะครับแต่ก่อนอื่นผมอยากจะให้ท่านผู้ชมนะครับได้ดูวัสดุและอุปกรณ์และผลงานที่ผลิตโดยเครื่องตัวนั้นนะครับว่ามันสวยสดใสและสีสันออกมาเป็นยังไงนะครับผมอย่างนี้ผมจะแนะนำก็คือว่าตัวเครื่องตัวนี้นะครับจะประกอบด้วยโมทั้งหมด 3 ตัวนะครับเป็นโมอลูมิเนียมนะฮะตัวที่ 1 จะเป็นตัวโมลักษณะแท่งนี้นะครับเพื่อเอาไว้ประกอบกับเคส iPhone พลาสติกสีขาวตัวนี้ครับเราจะพิมพ์ภาพบนเคสตัวนี้นะครับผมหลังจากนั้นก็จะมีโมอีกตัวหนึ่งตัวนี้นะครับเอาไว้รัด ระหว่างที่โมตัวนี้ ถูกประกอบด้วยเคส iPhone แล้วนะครับผม และอีกตัวนี้ตัวสุดท้ายนะครับผมตัวนี้จะเป็นตัวที่รักษารูปทรงของเคสหลังจากที่พิมพ์ความร้อนหลังจากที่โดนความร้อนแล้วนะครับตัวเคสมันก็อาจจะมีการบิดตัวได้ด้วยนะครับทีนี้เนี่ยโมตัวที่3เนี่ยแหละนะครับมันจะเป็นตัวทำให้โม ตัวเคส iPhone ถูกคงสภาพไว้อย่างนี้นะครับผมเดี๋ยวเรามาดูวิธีการจริงๆกันเลยดีกว่าว่ามันจะง่ายเพียงใดนะครับแล้วงานที่ออกมาเนี่ยอย่างที่คุณเห็นก็คือทั้งขอบด้านข้างนะครับผมแล้วก็ ตรงกลางตรงนี้นะครับถูกพิมพ์เป็นภาพลายเดียวนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยคุณเองก็สามารถที่จะผลิตภาพอย่างนี้ง่ายๆด้วยตัวคุณเองนะครับผมและที่สำคัญ ลูกค้าของเราที่ทำธุรกิจตัวนี้กำไรดีมากนะครับผมเดี๋ยวจะมาโชว์กันครับว่าขั้นตอนเป็นยังไงง่ายๆเลยครับไปนะครับผมจะพาคุณมาแนะนำตัวเครื่องนะครับเครื่องของเรานั้นจะเป็นเครื่องรีดร้อน2ด้านนะครับผมนั่นหมายถึงว่ามันจะมีแผ่นรีดร้อนที่อยู่ด้านบนและแผ่นรีดร้อนที่อยู่ด้านล่างนะครับผมคุณจะสังเกตมันจะมีแผ่นซิลิโคนอันนี้มาให้ด้วยนะครับเอาไว้รองชิ้นงานที่อยู่ด้านล่างร้อนมากเลยนะครับต้อง ค่อยๆไป หลังจากนั้น ขั้นตอนต่อไปของเรานะครับเอาชิ้นงานที่พิมพ์มาแล้วก็เคสสีขาวอันนี้นะฮะที่เราจะพิมพ์ก็คือเล็งตำแหน่งหน้าแค่นั้นเองที่เราจะพิมพ์นะครับแล้วก็ม้วนห่อมันไว้นะครับแต่จริงๆแล้วเราต้องอาศัยโมตัวนี้ด้วย นะครับผมขั้นตอนที่1เราเอาเคสรูปนี้ ประกบลงไปอย่างนี้นะครับผม เอารูปของน้องกันเนี่ยที่เราจะพิมพ์โดยน้ำหมึก sublimation ของ MicroInk แล้วนะครับเอาวางไว้นะครับ ระหว่างตรงนี้หลังจากนั้น ก็ กดลงไป นะครับผมพอกดลงไปเสร็จปุ๊บ หนีบมันซะ แค่นั้นเองนะครับผมคุณก็จะได้รูปภาพนะครับ ที่ถูกหนีบด้วยกระดาษ sublimation เรียบร้อยแล้ว นะครับผม หลังจากนั้นนะครับ คุณก็ เอาทั้งชิ้นเนี่ย วางลงไปตรงกลางนะครับหลังจากที่คุณนะครับเอาตัวโมวางไว้ตรงกลางแล้วนะครับผมปรับตำแหน่งระดับให้ เหมาะสมนะฮะหลังจากนั้นก็กดมันลงไป แค่นั้นเองแล้วคุณก็รอจนเวลาเราใช้เวลา180วินาทีนะครับผมในการผลิตเคส iPhone ตัวนี้อ่ะเดี๋ยวหลังจากนั้นเรามาดูกันครับว่างานจะออกมาเป็นอย่างไรนะครับสำหรับตอนนี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผมเรามาเอาเคสออกจากตัวเครื่องกันนะครับเราดูกันว่าเป็นยังไงบ้าง ก็คือ เราเปิดเครื่องหันออกไปนะครับ อู้ร้อนมากเลยร้อนมากเลยครับนะครับหลังจากนั้นเสร็จปุ๊บ เราต้องมีผ้านะครับ ผมขอใส่ตัวช่วยนิดนึงนะครับผม เราเอาผ้าออกมาแล้วก็ พลิกเคสนี้ออกมา พอเสร็จปุ๊บคุณก็เอาเคสตัวนี้นะครับ มาวางไว้ ข้างในโม นี้ แล้วรอให้มันเย็นแป๊บหนึ่ง iPhone 3 มิติที่เราผลิตด้วยเครื่องรีดร้อน2ด้านนะครับผมคุณจะเห็นว่ามิติของ รูปเนี่ยได้รอบกรอบเลยนะครับผม เพราะฉะนั้น สนใจสินค้าติดต่อมาได้ที่ MicroInk นะครับผม 025794545
I worried, I weigh three times my body. I worry, I throw my fear around.